สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ครัวบ้านรถนอนของพาทัวร์วันนี้พาทัวร์ก็จะมาทำกับข้าว แต่ตอนนี้ก็อุ่น ต้มข่าไก่ไปแล้ว อืม จะทำ แกงหมู แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่ใส่หมู เดี๋ยวหั่นให้เรียบร้อยก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูการทำกัน ครัวน้อยๆของพาทัวร์เองที่รถนอน อันนี้ใครเอ่ย อืม ให้ดูรถนอนนิดหน่อย นี่ ที่นอน รกนิดหนึ่งเด้อเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งตอนที่ว่า อืมอันนั้นก็ที่นอนของ เด็กๆทางนู้น อืม มันจะรกๆไปนิดนึงนะ แต่ก็อยู่ในครัว ครัวของพาทัวร์ก็นี่ อืม นี่ ครัวน้อยๆตอนนี้ก็หุงข้าวเรียบร้อยแล้ว อืม อืมหม้อข้าวเรา อุ้ยมืดอืม แล้วตอนนี้ก็กำลังจะ จะแกงเตรียมล้างผักล้างจะหั่น นะ เตรียมจะหั่นหมูนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวพาทัวร์หั่นทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนนะ คลิปนี้เราก็ มาจาก ไปเล่นน้ำโคลงมา <laughs> หมูไปเล่นน้ำคลองมานะทุกคน ทำไม่เยอะเราทำหลายอย่าง จะทอดหมูด้วย จะผัดปีกจะแกงหมูด้วยจะทอดหมูด้วย หมู น่าจะประมาณหนึ่งชิ้นนี่แหละ เดี๋ยวหั่นหมูเสร็จเรียบร้อยก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันนะจ๊ะ เราจะ เราจะทอดหมูก่อน หมูทอดน้ำปลา แล้วเราจะแกงทีหลัง ใส่น้ำปลาเกลือแล้วก็รสดีรสดีตราไก่นะ แล้วก็น้ำตาล จะหั่นเป็นชิ้นบางๆอย่างเงี้ยเราจะทอดให้แบบกรอบๆเราตั้งเตาแล้วนะทุกคน นี่เดี๋ยวให้ดู เป็นน้ำมันเก่านะทุกคนที่ทอดนี่ ยังไม่ร้อนหรอกแต่ใส่ไป
Ja, det. Jeg kan ikke genere dig, så jeg tre de kan på livet. Ja.
จ้า
Vi skal have ti dages karantæne.
คิดดีแล้ว
ti dages karantæne til konen.
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Vi skal ikke til konen.
ที่รถนอนของเรามีน้ำร้อนนะทุกคนล้างน้ำร้อนล้างจาน เขาต้องใช้น้ำร้อนล้างจานล้างล้างหม้อ อันนี้คือเราจะล้างเก็บไว้นะเราเราที่จริงถ้าพวกหม้ออะไรเราไปล้างที่เขาจัดให้ แต่นี้เราจะล้างเก็บไว้ เราใช้หม้อนี้เกง เราก็เลยล้างหม้อนั้นเก็บไว้ แต่ตอนนี้เราก็ทอดหมูก่อน หมูสุกแล้ว อาหารเย็นนี้ ของวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะทุกคนเพราะว่า คลิปไม่ค่อยได้ลงเพราะว่า คลิปได้ลงวันละคลิปสองคลิปเพราะว่ามันมันหลายวันเนาะ ลง มันก็ไม่มีอัปโหลดทีก็นานมากเลยกว่าจะได้อืม บางทีเครื่องเต็มอัปโหลดก็ไม่ได้อีก ก็จะทยอยให้จะทยอยให้ดูทุกวันทุกวันเลยนะแต่อืม ก็ยังมีค้างคลิปอยู่ก็ไม่อยากจะค้างคลิปเท่าไหร่หรอกเพียงแต่ว่ามันโหลดไม่ได้ถ่ายเยอะด้วย ไป ไปเที่ยวแต่ละที่แต่ละที่อืมน่ากินไหมหมู หมูทอดจะเสร็จอยู่แล้วยังไม่รู้เลยว่าเราจะทำอะไรอีกแล้วว่าเราจะทำแกงเขียวหวานนะทุกคนนี่เป็นไงหมูหมูทอดหมูทอด น่ากินไหม อุ้ย <laughs> น้ำมันกระเด็นใส่ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อือหือกระเด็นโดน เอาขึ้นมาให้หมด เดี๋ยวแป๊บนึงนะ วันนี้ เมนูต่อไป แกงเขียวหวานขอเป็นซองนี้แล้วกันเนาะซองสำเร็จแล้วกันที่จริงเราก็มีกะทิเหมือนกันแหละ แต่เราอยากกินแกงเขียวหวานแต่เราไม่มีพริกแกง เรามีแต่กะทิแต่ไม่มีพริกแกงเพราะฉะนั้น เรา อันนี้ก็ ปลาเออะไรนะ ผักกาดดองอืมเดี๋ยวเรา เมนูต่อไปเราขอเป็นพริกแกงซองแล้วกันเนาะ อืม แกงเขียวหวานหน่อไม้ อืม หน่อไม้ อืมแล้วก็มีหมู กระชาย ป้องกันโควิดแล้วก็ เอใบโหระพาแล้วก็พริกเขียวอืม พริกเขียวของเรา พริกสับของเรานี่แหละพริกสับเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแกงนะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราตัดนี่ก่อน อืมส่วนหมูเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว หมูทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วทอดแบบกรอบๆนี่ เสร็จแล้วนะจ๊ะ อืม เดี๋ยวเรามาดูทำแกงเขียวหวานแบบง่ายๆในสไตล์ของ บะรถนอนอืมมันมีแบบซองมาให้อย่างนี้ อืมอ่ะกะทิกะทิซองเป็นกะทิซอง เป็นกะทิซองทุกคนก็ไม่เป็นไรเราก็ใส่น้ำไปนิดนึงใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันผัด ผัดพริกแกงเลย อืม หม้อ ใส่น้ำมันนิดนึงผัดพริกแกง นี่ นิดเดียวจริงๆ เปิดแก๊ส
Det er samme pris. to hundrede og sytten
ที่ซ้ำ เนาะ
komma fire i forhold til to hundrede og tyve komma.
ทุกคนมันเป็นหม้อเนาะทุกคนก็อาจจะมองไม่เห็นเนาะว่ามันยังไง นี่อืม ขั้นตอนในการทำอ่ะ อืม จะดูหน้าคนทำดีกว่าเนาะ เดี๋ยวคนทำจะบอกเองว่าทำแบบไหนมั่งนี่เป็นซองแกงเขียวหวานตอนนี้เราก็ เรียบร้อยแล้วน้ำมัน อืม อืม เราใส่พริกแกงไปเลย อย่าให้เหลือ ในถุงอย่าให้เหลือนะทุกคน เพราะว่า ก็ไม่ได้ถูกๆนะ อันนี้ซื้อในห้างฝรั่งนะทุกคน พริกแกงเขียวหวานเนี่ยซื้อในห้างฝรั่ง ที่เยอรมันมี ห้างฝรั่งที่เยอรมัน อาจจะเสียงดังไปนิดนึง โอ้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  โอ้โอ้ มัน <laughs> มันกระเด็นทุกคน ที่จริงว่าจะแกงในกระทะนั่นแหละ เราเคี่ยวก่อน เปิดแก๊สนิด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 เออเปิดแก๊สค่อยๆก่อน เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน นั่น <coughs> อ่า ใส่หมูเลย มันจะได้ไม่แห้ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไปหาที่เก็บก่อนจะจ้ามเพื่อนบ้านนินทาเราแล้ว เพื่อนบ้านด่าเราแล้ว เดี๋ยวเปิดนี่ก่อนให้มันระบายออก มันจะมีอีกข้างบนด้วยนะทุกคนเนี่ย เนี่ย เนี่ย เป็น ออกไปข้างนอกนู่น <coughs> เดี๋ยวคนในคนในบ้านตัวเองนี่แหละ คนในบ้านนี่แหละจะไปก่อน ผัดหมู <coughs> โอ้ยผัด <coughs> หั่นหมูหั่นไม่หมด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุกคนหั่นหมูแป๊บนึง ทุกคนยังไม่เห็นอาหารเอเห็น การทำอย่างเต็มที่เลยเนาะแล้วก็หมดเวลาก่อนทุกทีเลย ยังไงก็สิบชั่วโมงเอ้ยสิบสิบเอ็ดนาทีแล้ว ทำยังไงดีอ่ะอืม เดี๋ยวเราอันนี้ก็คือคลิปนี้เนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปแกงแล้วกันเนาะอืมยังไงก็คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้พาทัวร์ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์นะแล้ววันนี้พาทัวร์แค่นี้ก่อนนะเจอกันคลิปใหม่จ้ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปใหม่ค่ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ บ๊ายบาย